สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการ Champion of Champions สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก คนถึงรอบชิงชนะเลิศ เริ่มแข่ง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยโบลตัน สเตเดียม เมืองโบลตัน ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ จัดด์ ทรัมป์เอาชนะจอห์น ฮิกกิน สิบต่อสี่ เฟรม เบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม ได้แก่ หยานบิงเทา รายการนี้เป็นการแข่งขันชิงเงินรางวัล ไม่มีคะแนนสะสม เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ หกหมื่น ปอนด์ ตกรอบแรกรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ เบรกสูงสุดไม่มีเงินรางวัล รายการนี้เชิญเฉพาะแชมป์รายการต่างๆของคาซูเข้าร่วมแข่งขัน สิบหก คน จัดแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม การแข่งใช้ระบบน็อกเอาท์ รอบแรก สี่ในเจ็ด เฟรม รอบก่อนรอง รอบรองชนะเลิศ หกในสิบเอ็ด เฟรม รอบชิงชนะเลิศ สิบในสิบเก้า เฟรม ผลการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดด์ ทรัมป์พบมาร์คเซลบี้ ประวัติการพบกันเคยเจอกัน สามสิบสาม ครั้ง จัดด์ ทรัมป์ชนะ สิบเจ็ด ครั้ง มาร์คเซลบี้ชนะ สิบหก ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ แชมเปี้ยนชิพลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่ม เซลบี้ชนะ สามต่อศูนย์ เฟรม ประวัติในการเล่นอาชีพ จัดด์ ทรัมป์เทิร์นโปรปี สองพันห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบเอ็ด แพ้ สี่ เสมอ สอง ครั้ง มาร์คเซลบี้ เทิร์นโปรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบสอง แพ้ ห้า ครั้ง สถิติที่ผ่านมาสูสีกัน ทั้งด้านการเจอกันและประวัติส่วนตัว การเจอกันครั้งนี้ ความเหนียวเขี้ยวเข็มของมาร์คเซลบี้ จะทำให้จัดลำบากใจและเหนื่อยใจที่สุด ผลปรากฏว่าจัดด์ ทรัมป์ทำการบ้านมาดี เดินเกมรัดกุม เก็บเกมขึ้นนำไปก่อน สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรก มาร์คเซลบี้แก้เกมแทงเน้นมากขึ้น กดไป สอง เกม ตามมาเสมอ สามต่อสาม เฟรม เกมเจ็ด มาร์คเซลบี้กำลังเข้าเบรกเพลิน แทงดำกระเด็นออกจากหลุม เปิดโอกาสให้จัดด์ ทรัมป์แล้วเก็บจังหวะสอง เข้าเบรกยาว ขึ้นนำ สี่ต่อสาม เฟรม หลังจากนั้นกดไปอีก สอง เกม มีเบรกยาว หนึ่งร้อยสิบสี่ แต้ม เป็น century break ครั้งที่ แปดร้อยหกสิบเก้า เอาชนะไป หกต่อสาม เฟรม โดยจัดด์ ทรัมป์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปรอพบกับผู้ชนะระหว่าง รอนนี่ โอซูลิแวน กับฟานเซงอี้ ในวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบ่งเป็น สอง ช่วงเวลา session หนึ่ง ตอน สองทุ่ม session สอง ตอนตีสอง ส่วนมาร์คเซลบี้ตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล สามหมื่น ปอนด์ สำหรับผู้แทงเบรกสูงสุดขณะนี้คือ จอห์น ฮิกกิน แทงไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้ม ในนัดที่เจอกับมาร์คเซลบี้ ก่อนที่จะแพ้ไป สี่ต่อหก เฟรม ตกรอบ สิบหก คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ